สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนิทานชาดกนะครับเออเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากมาจากคลิป YouTube ตอนทายาทที่ดีของตระกูล
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้เกี่ยวกับเอ่อการรักษาเกียรติภูมิขององค์ตระกูล หน้าที่ที่สืบทอดกันมา เมื่อเจอสถานการณ์ที่แบบท้าทายสุด
ครับผม เรื่องเกิดที่พาราณสี สมัยพระเจ้าสุสีมะ มีตระกูลปุโรหิต
ๆ ค่ะ ก็คือเป็นตระกูลพราหมณ์ที่ปรึกษาของราชสำนักอะค่ะ เขามีหน้าที่เฉพาะเลย คือทำพิธีมงคลให้ช้างหลวง
โอ้โห ช้างหลวงนี่สำคัญมากในสมัยก่อนนะครับ
สำคัญมากค่ะ ทำสืบต่อกันมาหลายชั่วคนเลย ก็เลยมีทั้งเกียรติ มีทั้งความมั่งคั่ง
แต่จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงที่ หัวหน้าครอบครัวเอ่อปุโรหิตคนปัจจุบันเสียชีวิตลง
ใช่ค่ะ ทิ้งภรรยาไว้กับลูกชายอายุแค่ สิบหก ปีเอง
สิบหก เองเหรอครับ
ค่ะ
ยังเด็กมาก
เด็กมากค่ะ แล้วปัญหาคือพิธีมงคลช้างประจำปีเนี่ย มันใกล้เข้ามาแล้วด้วย
โอ้โห สถานการณ์บีบคั้นเลยนะครับ
ค่ะ
และยังไงต่อครับ
ทีนี้พอตำแหน่งว่างลง ก็มีพราหมณ์กลุ่มอื่นในราชสำนักอะค่ะ เออมองเห็นเป็นโอกาส
อ่า เข้าทางเลยว่างั้น
ประมาณนั้นค่ะ ก็เลยไปทูลพระราชาบอกว่าเอ่อลูกชายปุโรหิตเนี่ยยังเด็กไป อายุแค่ สิบหก เอง คงไม่มีความรู้เรื่องไตรเพทหรอก
ไตรเพทนี่คือคัมภีร์พระเวทอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นความรู้ชั้นสูงที่ซับซ้อน แล้วก็ยังเรื่องสูตรมนต์ที่ต้องใช้ในพิธีอีก พวกเขาก็เลยขออาสาทำหน้าที่นี้แทน
แล้วพระราชาว่ายังไงครับ
ตอนแรกพระองค์ก็เอ่อทรงคล้อยตามนะคะ เพราะฟังเหตุผลเรื่องอายุเรื่องประสบการณ์ มันก็ฟังดูมีน้ำหนัก
ครับผมเข้าใจได้ แต่ทางฝั่งครอบครัวเดิมนี่สิ
ภรรยาปุโรหิตนี่เสียใจมาก แล้วก็กังวลมาก กลัวว่าเกียรติที่ตระกูลแบบสั่งสมมาร่วมเจ็ดชั่วคน มันจะหายไป
อืม เจ็ดชั่วคนนี่นานมากนะครับ
นานมากค่ะ ก็เลยไปปรึกษาลูกชายวัย สิบหก คนนั้นล่ะค่ะ
แล้วลูกชายว่าไงครับ อายุแค่นี้เอง
น่าทึ่งมากค่ะ คือเด็กหนุ่มคนนี้กลับปลอบใจแม่ แล้วก็รับปากอย่างแข็งขันเลย บอกว่าไม่ต้องห่วง ผมจะรักษางานของตระกูลเราไว้ให้ได้
โอ้โห ทั้งที่เหลือเวลาแค่ สี่ วันเองก่อนพิธี
ใช่ค่ะ เหลือแค่ สี่ วัน เขาก็ไม่รอช้าเลยนะ ถามแม่เลยว่า ใครคือผู้รู้เรื่องไตรเพท เรื่องสูตรมนต์นี้บ้าง
หาทางออกทันทีเลย
ค่ะ จนรู้ว่าผู้เชี่ยวชาญที่สุดคืออาจารย์ทิสาปาโมก อยู่ที่เมืองตักศิลาแคว้นคันธารา
อืม ตักศิลานี่คือศูนย์กลางการเรียนรู้ชื่อดังสมัยโบราณเลยใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไกลมากนะ
ไกลมากค่ะ ตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ โยชน์เนี่ย การเดินทางสมัยนั้นคือแบบนานมากๆ
แล้วเขาทำยังไงครับ เวลาเหลือน้อยขนาดนี้
เขาตัดสินใจเดินทางทันทีเลยค่ะ วันรุ่งขึ้นไปเลย แล้วในเรื่องเล่าก็มีเอ่อความอัศจรรย์นิดหน่อย
อัศจรรย์ยังไงครับ
บอกว่าเขาสามารถย่นระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ โยชน์เนี่ย เดินทางไปถึงตักศิลาได้ภายในวันเดียว
โห วันเดียว อาจจะด้วยบุญบารมีหรือว่าเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยตามความเชื่อ
ใช่ค่ะ ตามตำนานก็ประมาณนั้น แต่ก็สะท้อนความมุ่งมั่นที่แบบไม่ธรรมดาของเขามาก
ครับ พอไปถึงแล้วทำไงต่อครับ
ๆ เจออาจารย์เลยไหม ขอให้จบภายในคืนเดียว
คืนเดียว เป็นไปได้เหรือครับ
อาจารย์ที่สาปาโมกก็เก่งนะคะ ท่านมองออกว่าเด็กคนนี้มีแวว มีความตั้งใจจริง ก็เลยยอมสอนให้
และผลเป็นไงครับ เรียนทันไหม
ทันค่ะ เด็กหนุ่มตั้งใจเรียนมาก เรียนรู้หัวข้อหลักๆ จนเชี่ยวชาญ ท่องจำได้หมดเลยภายในคืนนั้นจริง
สุดยอดเลยครับ แสดงว่ามีปัญญาปฏิภาณมาก ๆ รู้ว่าต้องจับประเด็นไหน
ๆ ใช่ค่ะ รู้ว่าเวลาจำกัดต้องโฟกัสอะไร และพอเช้าวันรุ่งขึ้น เขาก็รีบเดินทางกลับพาราณสีเลย
กลับมาทันวันพิธีพอดีเป๊ะเลยนะครับ
ทันพอดีค่ะ
แล้วพอมาถึงก็ต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์จริงแล้วสิครับ ทั้งพระราชา ทั้งพวกพราหมณ์ที่รอเสียบตำแหน่งอยู่
ใช่ค่ะ ในวันพิธีเขาก็แต่งกายให้สมกับเป็นปุโรหิต เข้าเฝ้าพระเจ้าสุสีมะ แล้วก็ทูลถามเลย
ทูลถามเรื่องอะไรครับ
ถามเรื่องที่พระองค์จะให้พราหมณ์คนอื่นมาทำพิธีแทนบิดาตนเองนะคะ
กล้ามากนะครับ
กล้ามากค่ะ พอพระราชายืนยันเหตุผลเดิมว่า เพราะเขายังเด็กยังไม่มีความรู้ เด็กหนุ่มก็ทูลแย้งเลย
แย้งว่ายังไงครับ
แย้งว่าตนเองมีความรู้ความสามารถพอ แล้วก็ท้าทายเลย บอกว่าถ้าพราหมณ์คนไหนในที่นั้นอ้างว่ารู้ไตรเพทรู้สูตรมนต์ดีกว่าตน ก็ให้ออกมาสาธยายแข่งกันเลย
โอ้โห ท้าแข่งซึ่งซึ่งหน้าเลย แล้วมีใครรับคำท้าไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีพราหมณ์คนไหนกล้ารับคำท้าเลย อาจจะเพราะเอ่อตกตะลึงในความกล้า หรืออาจจะสัมผัสได้ถึงความมั่นใจ ความรู้จริงที่เขาแสดงออกมา
น่าสนใจมากครับ เหมือนกับว่าความกล้ากับการแสดงความมั่นใจมันส่งผลเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เมื่อไม่มีใครกล้าเขาก็เลยทูลขอพระราชานุญาตเป็นผู้ประกอบพิธีเอง
แล้วพระราชาส่งอนุญาตไหมครับ
ทรงอนุญาตด้วยความยินดีเลยค่ะ อาจจะทรงเห็นถึงความมุ่งมั่นและความสามารถที่ฉายแววออกมา
แล้วพิธีเป็นไงบ้างครับสำเร็จไหม
สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทุกประการเลยค่ะ เขาทำพิธีมงคลให้ช้างหลวงได้สมบูรณ์แบบ
โอ้โห เยี่ยมเลยครับ
แล้วเขาก็ได้รับเครื่องตอบแทนของมีค่าต่างๆ มากมายเหมือนกับที่บิดาเคยได้รับทุกอย่าง
ก็คือได้รับการยอมรับอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็กลับบ้านไปหาแม่
ใช่ค่ะ กลับไปพร้อมกับสิ่งของเหล่านั้น คุณแม่ก็ดีใจมากที่ลูกชายสามารถรักษางานรักษาศักดิ์ศรีของวงตระกูลไว้ได้สำเร็จ ตามที่เขาเคยรับปากไว้
จบลงด้วยดีนะครับเรื่องนี้ บทสรุปหลักๆ ก็คือเรื่องการรักษาศักดิ์ศรีวงศ์ตระกูล
ใช่ค่ะ นั่นคือแก่นหลักที่ชาดกต้องการจะสื่อ คือความสำคัญของศักดิ์ศรี โดยเฉพาะศักดิ์ศรีของตระกูลที่ควรรักษาไว้ให้ได้
แต่ถ้ามองลึกลงไปอีกนิด ผมว่ามันมีประเด็นอื่น ๆ ที่น่าสนใจซ่อนอยู่อีกนะครับ
มีค่ะ มีแน่นอน อย่างเรื่องเออการได้รับการยอมรับในสังคม โดยเฉพาะในหน้าที่สำคัญแบบนี้
ครับ มันไม่ใช่แค่ว่าเป็นลูกปุโรหิตแล้วจะได้ทำหน้าที่ต่อเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ มันต้องมีสองส่วนคือ หนึ่ง. สถานะที่สืบทอดมาหรือ legitimacy จากการเป็นทายาทโดยชอบธรรม อันนี้เขามีอยู่แล้ว
ครับ กับอีกส่วนคือ
สอง. คือความสามารถที่พิสูจน์ให้เห็น หรือ competence ซึ่งเขาต้องแสดงออกมาให้ประจักษ์ผ่านการไปเรียนรู้มาอย่างรวดเร็ว แล้วก็การแสดงออกอย่างมั่นใจในท้องพระโรงนั่นแหละค่ะ
แม้ว่าจะขัดกับความคาดหวังเรื่องอายุว่าเด็กไปทำไม่ได้
ใช่ค่ะ เขาต้องก้าวข้ามตรงนั้นไปให้ได้ด้วยความสามารถจริง
อีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจคือวิธีแก้ปัญหาของเด็กหนุ่มคนนี้
ๆ อืม ยังไงคะ
คือเขามองปัญหาขาดเลย รู้ว่าแก่นแท้มันคืออะไร คือความรู้ที่เขาไม่มี
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้ไปเถียงเรื่องอื่นเลย
ครับ แล้วเขาก็พุ่งเป้าไปหาวิธีแก้ที่ตรงจุดสุดที่สุด คือไปหาผู้รู้ ไปเรียนเฉพาะสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ ภายใต้เงื่อนไขเวลาที่จำกัดมากๆ แล้วก็แรงกดดันมหาศาล
อันนี้คือทักษะการแก้ปัญหาที่แบบเฉียบแหลมมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องความกตัญญูความดีงามอย่างเดียว แต่มันคือปัญญา ความมุ่งมั่น ความกล้าหาญที่นำไปสู่การลงมือทำที่ฉลาดมาก
จริงค่ะ มันเป็นการผสมผสานคุณสมบัติหลายอย่างเลยที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ
ๆ ครับผม เรื่องนี้ก็เลยทิ้งคำถามให้เราได้คิดกันต่อได้นะครับว่าเอ่อนอกจากเรื่องเกียรติยศหน้าที่ของวงตระกูลแล้วเนี่ย มันมีมรดกอย่างอื่นไหม
อืม มรดกในความหมายที่กว้างขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ อาจจะเป็นมรดกส่วนตัวของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ทักษะ หรือคุณค่าอะไรบางอย่างในชีวิตที่เราเองก็ควรจะพยายามอย่างยิ่งยวดเหมือนกัน
อืม พยายามที่จะรักษาไว้หรือพยายามไขว่คว้ามาให้ได้
ใช่ครับ แม้ว่าอาจจะต้องเจอกับอุปสรรคหรือข้อจำกัดที่มันดูเหมือนแบบเป็นไปไม่ได้เลยก็ตาม เหมือนที่เด็กหนุ่มคนนี้เจอ
เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมากเลยค่ะว่า อะไรคือสิ่งที่เราควรจะสู้สุดใจเพื่อให้ได้มาหรือรักษาไว้ในชีวิตของเราเอง